บัวบานสายใช่ไหม สวยมาก บัวบานสาย อันนี้หุบแล้วอะ
แล้วก็นุ่มไม่ได้เลย
บัวบานสายสวยๆอุ้ยดอกนี้ก็สวยมากเลยนี่ อันนี้ยังไม่บานที โอ้ยสวยจังเลย ย้อนแสงปะเนี่ย
รับกัน
สงสัยจะย้อนแสงนะ
ข้องนิ้วขันนิ้วขันนิ้วข้องนิ้วขันนิ้วขัน
นี่ต้องมาทางนี้ บัวบานสายสวยๆ คือดอกบานสวยมาก
นานแล้ว
สวยๆเล
เหลือนู้นเนี่ยคุณลุกขึ้นไหม
ย บัวสวยๆ อุ้ยเขาดอกเขาเยอะมากเลยนะ อันนี้มาไม่ทันค่ะ
ไม่บอดเดี๋ยวบ้านก็ลุยลุย
ไม่บานแล้ ว
เดี๋ยวบ้านก็ลุยอ่ะ
บัวบานสายสวยๆ อันนี้น่าจะถูกไปแล้ว บัวบานสายสวยๆ โอ้ยสวยมาก
ลุยข้าวโรเทียบ
สวยมากเลย แต่สู้ดอกนี้ไม่ได้นะ ดอกนี้คือสวยมาก บัวบานสายสวยๆ